สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Krusuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรวมไฟล์ PDF นะครับหลายไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวนะครับแบบง่ายๆในคลิกเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถคลิกเข้าได้เลยนะครับเมื่อคลิกเข้ามาในหน้าเว็บนะครับเราจะเจอแบบนี้นะครับที่เขียนว่า Merge PDF File นะครับจากนั้นให้เราคลิกเลือก Select PDF File นะครับจากตัวอย่างนะครับจะใช้เป็นเอกสารที่จะใช้สมัครสอบครูผู้ช่วยนะครับรอบทั่วไปนี้นะครับตัวอย่างแรกนะครับก็จะเป็นใบประกอบวิชาชีพนะครับสำหรับใบประกอบวิชาชีพนะครับจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับจากนั้นนะครับให้เราคลิกซ้ายค้างที่เมาส์นะครับแล้วลากไปที่2ไฟล์แบบนี้นะครับก็คือการเลือก2ไฟล์นะครับเสร็จแล้วคลิกไปที่ Open นะครับในหน้าเว็บนะครับก็จะแสดงภาพตัวอย่างไฟล์ของเรานะครับจากนั้นให้เราคลิกไปที่ Merge PDF ได้เลยนะครับหน้าเว็บจะทำการโหลดนะครับรอสักครู่นะครับเสร็จแล้วหน้าเว็บจะดาวน์โหลดไฟล์มาให้เราอัตโนมัตินะครับ เมื่อไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายแบบนี้นะครับให้เราคลิกเปิดนะครับไฟล์เพื่อดูหรือตรวจสอบได้เลยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ PDF นะครับที่เป็นไฟล์เดียวมี2หน้าแบบนี้แล้วนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราต้องการเลือกไฟล์ใหม่นะครับให้เราคลิกไปที่ไอคอน back ตัวนี้นะครับจากนั้น select PDF file นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการ คลิก Open จากนั้นคลิกที่ Merge PDF นะครับ เสร็จแล้วไฟล์จะดาวน์โหลดลงเครื่องแบบนี้นะครับก็ทำการคลิกตรวจสอบไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการรวมไฟล์หลายไฟล์ของ PDF นะครับให้เป็นไฟล์เดียวแบบนี้นะครับโดยใช้เว็บไซต์นะครับ iLovePDF นั่นเองนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ